สวัสดีครับ ว่างก็เที่ยว Channel นะครับ ยามเช้า ออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็มานั่ง จิบกาแฟนะครับ บน ต้นไม้นะครับ บนต้นไม้ซึ่งเป็นการ ดี ไอ วาย เองนะฮะทำเพื่อเอาไว้สำหรับ สำหรับนะครับ การนั่งพักผ่อนจิบกาแฟทานอาหารว่างอาหารเช้า อืมเนี่ยครับ อันนี้ทำเองนะครับ อาจจะรกๆนิดนึงคือไม่ได้ฝาดนะครับ ครับนี่ครับ พร้อมด้วยกาแฟหรือน้ำชาตามอัธยาศัย ฝามือก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีปลาอยู่จำนวน เยอะพอสมควรนะครับ เวลาเราทานอาหารเราก็เอา เอาเศษอาหารโยนให้เขา เขาก็จะมาแย่งกันกิน ก็ดู ก็มีความสุขดีครับนนนะครับ นกก็มีนะครับนนครับ นก นก นกกระยางสีขาวเห็นไหมครับ อืม เนี่ยครับ เนี่ยครับ อืม เนี่ยปลาจะเยอะนะครับ นี่ครับ เรามีต้น ถุง ถุงเงินนะฮะ ถุงเงินเป็นไม้ประดับเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีสำหรับ เอ่อ ที่ ที่ให้อาหารกระรอก แล้วก็อันนั้นเป็น เอ่อ ตัวชันโรงนะครับ ที่ผมไปอบรม การเลี้ยงชันโรงมา ก็ได้ตัวอย่างมานะครับเนี่ยฮะจะมีตัวบินเข้าออก ตรงตรงช่างเนี่ยตรงเนี้ยฮะตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยครับคือทาง เข้าออกของชันโรงซึ่ง เมื่อก่อนนะครับ ผมเอาไปไว้ อยู่ ข้างบ้าน ซึ่งแดดมันจะร้อนมากนะฮะตอนนี้ก็เลยขยับเอามาไว้ในร่มไม้ เนี่ยครับ อืม อ่าส่วนตะแกรงที่เห็นนี่นะครับ ก็เอาไว้สำหรับให้อาหารกระรอกนะฮะ แถวนี้จะมีกระรอกสีเขาเรียกกระรอก สีสีมันจะออกกระรอกไฟอะฮะสีแดงๆนะฮะสวยมากครับผมเนี่ย เขาจะมาตามเส้นทางเนี่ยกิ่งไม้เนี่ยครับผม อืม อืมครับ เป็นต้นไม้ที่คุณภรรยานะเขาชอบ ก็เลยทำไว้ให้ครับ ครับ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานสเต็กก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ติดตามกันนะครับ